ดูเหมือนว่าการทิ้งตัวพุ่งล้มตบตาผู้ตัดสินเพื่อเรียกฟาวล์จะกลายเป็นภาพจำยากจะลบเลือนของเนย์มาร์ไปแล้วเลยครับ กล่าวคือตั้งแต่สมัยดาวรุ่งแจ้งเกิดใหม่ๆ จนปัจจุบันอายุอานามล่วงเลยขึ้นเลข 3 ซูเปอร์สตาร์บราซิเลียนรายนี้ก็ยังคงมีช็อตพุ่งล้มให้เป็นประเด็นดราม่าอยู่บ่อยๆ เอาล่าสุดสดๆร้อนๆก็เกมกระชับมิตรระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงบุกเยือนกัมบะโอซาก้าที่ญี่ปุ่น แม้นี่จะเป็นโปรแกรมอุ่นเครื่องที่ไม่ได้มีความหมายในแง่ผลการแข่งขัน หากแต่เนย์มาร์ก็ยังไม่วายก่อวีรกรรมพุ่งล้ม จนเจ้าตัวโดนทัวร์ลงในโลกโซเชียลอีกครั้ง ย้อนกลับไปวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจบเกมแม้เปแอสเชจะถล่มกัมบะโอซาก้า 6-2 และเนย์มาร์เหมาคนเดียว 2 ประตู หากแต่เหตุการณ์สำคัญที่กลายเป็นประเด็นกลับไม่ใช่ผลงานในสนามครับ ตรงกันข้ามช็อตที่ถูกพูดถึงและโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก นั่นเป็นจังหวะเนย์มาร์พุ่งล้มเรียกจุดโทษราวนาที 30 ต่างหาก เพลย์ดังกล่าวเริ่มต้นจากเนย์มาร์ควบบอลเข้ากรอบเขตโทษ เขาเลี้ยงจี้เข้าใส่เกนตามิอุระกองหลังกัมบะโอซาก้าจนเกือบสุดเส้นหลัง จังหวะต่อเนื่องก็ตามสเต็ปหมอนี่โยกหลอกคู่แข่งเพื่อพลิกบอลกลับมาเล่นต่อไทม์ไลน์เดียวกันเมื่อเห็นแบบนั้นมิอุระตัดสินใจสไลด์ตัวเพื่อสกัดบอลจากเท้าเนย์มาร์ อย่างไรก็ตามเพียงเสี้ยววิด้วยความเร็วของแนวรุกเปแอสเชมิอุระเข้าไม่ถึงบอลเลยครับ เขารีบดึงเท้ากลับเพราะไม่งั้นมีหวังกวาดโดนเนย์มาร์แน่ๆ จากภาพช้าเกนตะมิอุระดึงเท้ากลับทัน ไม่มีส่วนไหนของเขาสัมผัสตัวเนย์มาร์เลย ถึงตรงนี้ทุกอย่างควรจะจบแค่นั้นใช่ไหม มิอุระหลุดตำแหน่งส่วนเนย์มาร์ก็หลอกคู่แข่งสำเร็จช็อตหน้าจะเล่นเองหรือจ่ายให้เพื่อนก็ว่ากันไป หากแต่ความจริงที่เกิดขึ้นนี้ตรงกันข้าม ทันทีที่มิอุระสไลด์ตัวสกัดบอล เนย์มาร์ก็จัดการพุ่งล้มก่อนจะลงไปนอนกุมข้อเท้าด้วยความเจ็บปวดซะอย่างนั้น สลับไปฝั่งผู้ตัดสินที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเหตุการณ์ แต่อาจจะด้วยตำแหน่งองศาการยืนและเกมกระชับมิตรแบบนี้ไม่ได้มี VAR ช่วยตัดสิน เขาจึงชี้ขาดช็อตดังกล่าวเป็นการฟาวล์และให้จุดโทษเปแอสเชครับ วินาทีนั้นแม้เกนตะมิอุระจะพยายามเข้ามาอธิบายว่าเขาไม่โดนตัวเนย์มาร์เลยสักนิด แต่นั่นก็ไม่เป็นผลแล้ว ผู้ตัดสินยังคงยืนยันคำตัดสินเดิม ภาพต่อเนื่องเนย์มาร์ที่เพิ่งเจ็บข้อเท้าเมื่อตะกี้เป็นคนลุกขึ้นมารับหน้าที่สังหารจุดโทษ และหมอนี่ก็ไม่ทำพลาด เขาซัดจุดโทษเข้าไปพาทีมขึ้นนำ 2-0 สำหรับเนย์มาร์ก่อนหน้านี้หากพุ่งล้มในเกมสำคัญ หรือนัดที่ต้องการชัยชนะจริงๆ ยังพอเป็นเรื่องเข้าใจได้ คือโอเคแม้จะผิดกติกา แต่ถ้าได้มาเพื่อผลประโยชน์ของทีมก็พอมีเหตุผลรองรับอยู่ครับทว่าการทิ้งตัวเพื่อเอาจุดโทษในเกมกับกัมบะโอซาก้านี่ต่างออกไป อย่าลืมว่านี่เป็นเพียงเกมอุ่นเครื่องที่ไม่ได้มีผลได้เสียอะไรเลย เมื่อเล่นพุ่งล้มในเกมกระชับมิตรหมอนี่ก็โดนแซวยับไปตามระเบียบ บางบอกว่ายังไงเปแอสเชก็ชนะอยู่แล้ว นายจะพุ่งล้มทำไมอีก บางคนบอกนี่แค่เกมอุ่นเครื่องนะ เนย์มาร์จะทิ้งตัวเรียกจุดโทษเพื่อ อีกรายคอมเมนต์ว่าเนย์มาร์ต้องหยุดทำแบบนี้สักที นายไม่ใช่เด็กๆแล้ว รายนี้ปิดท้ายแสบๆคันๆ ว่ารางวัลออสการ์ต้องเข้าแล้วล่ะ ก็เป็นอีกครั้งที่เนย์มาร์เล่นละครตบตาผู้ตัดสินครับ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นว่าการพุ่งล้มน่ะ ได้กลายเป็นภาพจำติดตัวนายไปแล้ว